นิยาย หมิงอี้ เศรษฐีนีชาวสวน ฉัน นักศึกษาปีสอง คณะเกษตร มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง ใครๆต่างเรียกฉันว่า อี้หมิง ฉันเป็นคนเฉิมประจำห้อง แถมซุ่มซ่ามไม่มีใครเกิน วันหนึ่งขณะไปออกค่าย ฉันเป็นลมแดดขณะกำลังปล่อยน้ำเข้าแปลงเกษตรอยู่ แล้วก็จำอะไรไม่ได้ ฟื้นขึ้นมาอีกที ก็เห็นป้าแก่ๆกำลังกอดตัวฉัน ใช่ ฉันรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะ ร้องไห้ฟูมฟายอยู่ แล้วสภาพที่ตื่นขึ้นมาคือ อยู่ในบ้านไม้หลังคามุงด้วยฟางเก่าๆ ห้องแคบๆ มีแต่ฝุ่น ไหนจะเสื้อผ้าเปื้อนๆนี่อีกล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อีหมิงหันซ้ายขาว ที่นี่ที่ไหนกัน หมิงอี้ ลูกแม่ ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตาข้า หญิงสูงวัยรีบคว้าร่างลูกสาวมากอด ป้าเป็นใครอ่ะ แล้วหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อีหมิงใช้มือค้ำดันอ้อมกอดของหญิงแปลกหน้าไว้ โถเอ้ย ลูกรัก เจ้าคงสลบจนเลอะเลือนเป็นแน่แท้ หญิงตรงหน้าส่ายหน้าแล้วรวบเธอเข้าสู่อ้อมอก พลางลูบเนื้อตัวเธออย่างปลอบประโลม เจ้าคือหมิงอี้ ลูกของข้า อี้เฟินยังไงล่ะ พอจะคุ้นบ้างหรือไม่ อี้หมิงส่ายหน้า เธอกำลังฝันอยู่ๆแน่ๆ หญิงสาวคิดดังนั้น จึงฟาดมือเรียวตบที่แก้มตัวเองอย่างแรง โอ้ย เจ็บ นั่นจะทำอะไรกันเล่า ไปตบตีตัวเองทำไมกัน หนู เออ อีหมิงยังไม่เชื่อ รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว พลันความเจ็บปวดจากการโดนทารุณก่อนหน้า ก็วิ่งชนเธออย่างจัง สาวน้อยโอดโอยออกมาด้วยความเจ็บปวด โอ้ย ร่างบางทรุดลงกับพื้นทันที หญิงสูงวัยเห็นลูกสาวทรุดลง ก็รีบเข้าไปหา หมิงอี้ ลูก อย่าเพิ่งลุก พวกคนใจร้ายมันบังอาจมาซ้อมเจ้า เพียงแค่เจ้าไปแย่งซาลาเปาลูกนั้นมาได้ จากเศรษฐีในเมืองที่มาแจกอาหาร ต้องโทษแม่ที่เกิดมาจน ลูกถึงอยู่อย่างยากลำบากแบบนี้ โถลูกรัก แม่ขอโทษ ขอโทษเจ้า แม่ผิดเอง <laughs> อีเฟิร์นนางมองดูลูกสาวตัวน้อยอย่างอนาถในใจ พลันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ร่ำไห้ออกมาอย่างนึกเวทนาตนเอง หน้าตาที่บัดนี้เขียวคล้ำจากการโดนเด็กเร่ร่อนรุมทำร้าย ไหนจะเนื้อตัวที่โดนข่วนเป็นทางยาว ผมเผ้าของนางโดนดึงจนยุ่งเหยิงจนไม่เป็นทรง ด้านอี้หมิง ได้แต่อึ้ง นี่เราฝันเป็นตุเป็นตะขนาดนี้เลยเหรอนี่ ตื่นได้แล้วมั้ง เธอรู้สึกร่างกายปวดร้าวไปทั้งตัว จึงลุกขึ้นใหม่ แล้วตัดสินใจวิ่งชนเสาอย่างแรง เพื่อจะให้ตื่นจากความฝันอันเจ็บปวดเหมือนจริงนี้ ตึ้ง ตุบ หมิงอี้ อีเฟินตะโกนอย่างตกใจ เมื่อจู่ๆลูกสาวนางก็ลุกขึ้นวิ่งชนเสาไม้ของบ้าน จนล้มตึ้งลงไปนอนแน่นิ่งที่พื้น นางรีบเข้าไปประคองร่างบางของลูกสาว แล้วเขย่าอย่างแรง ก็ไร้การตอบรับ จึงค่อยๆยื่นมือไปอังจมูก ในใจเต้นระทึกเหมือนกลองรัว หน้าถอดสี ฮ่า ค่อยยังชัวหน่อย นี่ลูกข้าเกิดอันใดขึ้นกับเจ้ากัน ทำไมทำกับตัวเองเยี่ยงนี้ หรือเจ้าไม่อยากอยู่กับแม่แล้วหรือ <laughs> ยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสาย พยายามยกประคองร่างลูกสาวไปนอนบนตั่งเตียงไม้แข็งๆ ที่ไม่มีเพียงฟางหญ้ารองไว้พอให้มีความนุ่มขึ้นมาบ้าง จากนั้นก็ลงมือเช็ดเนื้อเช็ดตัวที่มองแมม เปื้อนไปด้วยดินโคลนจากการต่อยตีก่อนหน้าออก และนำเสื้ออีกชุด ซึ่งไม่จากจากเสื้อที่นางสวมอยู่ที่ผ่านการประเย็บแล้วประเย็บอีก จนแทบมองไม่ออกว่าเป็นเสื้อจากผ้าผืนเดียวกัน เสมือนผ้าจากหลายผืนที่เหลือ แล้วนำมาประเย็บให้เป็นผืนใหญ่ขึ้นแทน สามวันผ่านไป อีหมิงในร่างของหมิงอี้ก็ฟื้นขึ้นมา รอบนี้สาวน้อยรู้สึกสดชื่นขึ้นจากความรู้สึกครั้งแรกมาก กายบางบิดขี้เกียจไปมา แล้วมองไปรอบๆ มือสะดุดกับฟางหญ้าที่ตนนอนทับอยู่ เอ๊ะ นี่เรายังไม่ตื่นอีกหรอเนี่ย จึงเอนกายแล้วนอนลงไปอีกรอบ หลับตาแน่นๆ แล้ว ฮึบ ลืมตาขึ้นก็ยังเป็นหลังคามุงฟางหญ้าเช่นเดิม งั้นลองใหม่ หญิงสาวพูดกับตนเอง ฮึบ พรึบ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้ว จึงลองใช้มือหยิกไปตามตัวตามแก้มตัวเองอย่างแรง โอ๊ย โอ๊ย สาวน้อยร้องอุทานแล้วเบิกตากว้างทันที นี่คือความจริงหรือนี่ คิดได้ดังนั้นจึงลุกวิ่งไปทางประตู ไปมองดูด้านนอกบ้านทันที เฮ้ย สาวน้อยอุทานออกมา ในสายตาเธอตอนนี้รอบๆบ้านเป็นกำแพงรั้วไม้ ด้านหน้าเป็นทุ่งว่างเปล่า มีบ้านที่เรียกได้ว่ากระท่อม ถัดเธอออกไปอีกหลายหลัง มองเลยไปอีกด้าน เห็นเป็นหลังคากระเบื้อง หลังใหญ่ ปลูกติดกันเป็นโซน แต่ละหลังมีพื้นที่มากทีเดียว มีรถม้าวิ่งผ่านไปมาทางด้านนั้น อีกฝากมองไป เห็นคนเดินขวักไขว่ มีเสียงกระดิ่ง เสียงตะโดนเรียกให้ซื้อของไม่หยุด ผู้คนสวมชุดเหมือนในหนังจีนโบราณที่เคยดูผ่านตา สีสันสดใสเดินจับจ่ายซื้อของ สาวน้อยมองอย่างอึ้งอึ้งพลันยกแอมเสื้อที่มอมแมมขึ้นมาดู มองดูรอบๆตัวที่เธออยู่ตอนนี้ ก็เดินคอตกกลับไปนั่งบนตั่งฟางหงอย